สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิริวรรณ บัวจันทึก สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการใช้เครื่อง PCR นะคะ หลักการในการทำ PCR นะคะ PCR เป็นเทคนิคที่ใช้ในการเพิ่มปริมาณ ดี เอ็น เอ หรือยีนที่เราสนใจได้อย่างเฉพาะเจาะจง PCR จะอาศัยหลักการแบบเดียวกับการจำลองตัวเองของ ดี เอ็น เอ โมเลกุลที่พบในสิ่งมีชีวิต เป็นการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่จาก ดี เอ็น เอ ต้นแบบค่ะ ขั้นตอนในการทำ PCR นะคะ มีอยู่ สาม ขั้นตอน หนึ่ง ขั้นตอน denature เป็นการแยกสาย ดี เอ็น เอ สายคู่ให้กลายเป็นสายเดี่ยว โดยการสลายพันธะไฮโดรเจน สอง Annealing ขั้นตอนนี้ไพรเมอร์สามารถมาเกาะกับ ดี เอ็น เอ ที่เป็นสายเดี่ยวได้ ตรงบริเวณเบสที่เป็นคู่สมกัน สาม Extension เอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase จะสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่ไปในทิศทางจาก ห้า prime ไป สาม prime ทำการเปิดเครื่อง Stabilizer แล้วกดปุ่มสวิตช์ ขั้นตอนแรกทำการตั้งชื่อโปรแกรม แล้วกดโอเค เครื่องจะกลับมาที่หน้าจอหลัก แล้วกด Enter เพื่อตั้งชื่อโปรแกรม แล้วกดปุ่มโอเค จากนั้นตั้งค่าลิตที่ เก้าสิบเก้า องศา ทำ Preheat ให้ on ขั้นตอนการตั้งอุณหภูมิและเวลา หนึ่ง ทำการบ่ม เก้าสิบสี่ องศาเป็นเวลา สาม นาที สอง ตั้งค่า denature เก้าสิบสี่ องศา เป็นเวลา สามสิบ วินาที สาม ตั้งค่า Annealing ห้าสิบ องศา เป็นเวลา สามสิบ วินาที สี่ ตั้งค่า Extension เป็นเวลา เป็นเวลา สามสิบ วินาที ที่ เจ็ดสิบสอง องศา ห้า ตั้งค่า เจ็ดสิบสอง องศาเพื่อให้ cycle สมบูรณ์ และ หก ตั้งค่า สี่ องศาเพื่อทำการบ่มในขั้นตอนสุดท้าย เมื่อตั้งค่าอุณหภูมิเสร็จแล้วให้นำ ดี เอ็น เอ ที่เราต้องการโคลนใส่ลงไปในหลุม จากนั้นปิดฝาให้สนิท เมื่อทำการตั้งอุณหภูมิและเวลาเสร็จให้กดปุ่มโอเค เครื่องจะทำการ run time เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบหก นาที จากนั้นอุณหภูมิจะเริ่มเข้าสู่ เก้าสิบเก้า องศา เมื่อเข้าสู่อุณหภูมิ เก้าสิบเก้า องศา เครื่องจะเริ่มทำการบ่มเป็นเวลา สาม นาที เครื่องเริ่มเข้าสู่ขั้นตอน Denature ในไซเคิลแรก เป็น เป็นเวลา สามสิบ วินาทีที่อุณหภูมิ เก้าสิบสี่ องศา เครื่องเข้าสู่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศา เพื่อเริ่มขั้นตอน Annealing เป็นเวลา สามสิบ วินาที เครื่องเข้าสู่ขั้นตอน Extension ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบสอง องศา เป็นเวลา สามสิบ วินาที จากนั้นจะเริ่มเข้าสู่ไซเคิลที่สอง ไปจนถึงไซเคิลที่ สี่สิบ เมื่อครบจำนวนรอบแล้ว ระบบจะปรับไปที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบสอง องศา เป็นเวลา ห้า นาที เพื่อให้ไซเคิลมีความสมบูรณ์มากขึ้น จากนั้นอุณหภูมิจะลดลงที่ สี่ องศา ค่ะ เมื่อเราทำทุกขั้นตอนเสร็จนะคะ เราก็จะนำ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในหลุมนี้ออกมา นี่คือ ดี เอ็น เอ นะคะ แล้วก็จะมาใส่ไว้ในแร็ค ดี เอ็น เอ ที่เราได้นี่นะคะ เราก็สามารถนำมาตรวจวินิจฉัยโรคได้ แล้วก็สาเหตุของการเกิดโรคหรือว่าหาโครโมโซมที่ผิดปกติได้ค่ะ แล้วเข้ามาที่หน้าจอหลัก กดปุ่มปิดเครื่อง แล้ว แล้วปิด Stabilizer ข้อควรระวังในการทำ PCR นะคะ หนึ่ง อย่าวางเครื่องทิ้งไว้ในที่ที่มีความอับชื้น สอง ควรตรวจสอบและตั้งค่าอุณหภูมิให้เหมาะสมในการทำ PCR ในแต่ละขั้นตอน สาม ไม่ควรเปิดฝาก่อนที่เครื่องจะทำงานเสร็จ